สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Royal Machines นะครับวันนี้เรามีโอกาสพิเศษมากๆที่จะได้พูดถึงเครื่องจักรขุดขนาดใหญ่ระดับพรีเมียมนั่นก็คือรุ่น แซด เอ็กซ์ สี่ร้อยเจ็ดสิบ จาก Hitachi ซึ่งรุ่นนี้ปี สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นรุ่นที่อัปเกรดทั้งในด้านพลังและประสิทธิภาพเหมาะอย่างยิ่งสำหรับงานหนักหรืองานที่ต้องการกำลังสูงความทนทานและความแม่นยำวันนี้เราจะพาทุกท่านไล่ตั้งแต่ภาพรวมของรุ่นนี้จุดเด่นเทคโนโลยีที่ติดตั้งมาให้ข้อดีข้อสังเกตและเทคนิคการใช้งานจริงในไซต์งานเหมือนที่ทีมงาน Royal Machines ใช้จริงเพื่อให้ทุกท่านได้รับข้อมูลครบถ้วนก่อนจะตัดสินใจเลือกใช้งานหรือแชร์ให้กับทีมงานของคุณ เริ่มจากภาพรวมก่อนเลยครับเครื่องจักรรุ่น แซด เอ็กซ์ สี่ร้อยเจ็ดสิบ เป็นเครื่องขุดขนาดใหญ่ในกลุ่ม Large Excavator ของ Hitachi ออกแบบมาเพื่อรองรับงานขุดหนักงานเหมืองงานเคลียร์พื้นที่ขนาดใหญ่หรืองานที่ต้องการการขุดเจาะลึกและใช้เวลานานโดยล่าสุดตามสเปคของรุ่นย่อย แซด เอ็กซ์ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ถึง ห้าจี ที่ Hitachi ระบุว่าใช้กำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ สองร้อยสามสิบห้า กิโลวัตต์ ประมาณ สามร้อยสิบห้า เอช พี และน้ำหนักในการปฏิบัติงานอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพันหกร้อย ถึง สี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อย กิโลกรัม ซึ่งในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก อาจมีการอัปเกรดเพิ่มเติมให้เหมาะกับมาตรฐานในปัจจุบัน เช่นมาตรฐานการปล่อยไอเสียที่เข้มข้นขึ้น หรือการเพิ่มประสิทธิภาพไฮดรอลิกให้ดีขึ้นจากรุ่นก่อนหน้า ในแง่ของดีไซน์ตัวเครื่องถูกออกแบบให้ดูแข็งแรง ทุกรายละเอียดคำนึงถึงทั้งความทนทานและการดูแลรักษาได้ง่าย เช่นโครงสร้างรองรับบูมแขนที่หนาขึ้น ลดการบิดตัวของโครงสร้างยางราง แทร็ก และมอเตอร์ขับเคลื่อนที่ถูกป้องกันด้วยฝาครอบแข็งแรง เพื่อรองรับสภาพพื้นที่ที่โหดเช่นหินไม้ใหญ่หรือพื้นที่ที่มีเศษวัสดุเยอะ ซึ่งตรงนี้ Hitachi ระบุไว้สำหรับรุ่น แซด เอ็กซ์ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ถึง แปดร้อยเจ็ดสิบ แอล ซี อาร์ ห้า จี ว่าโครงร่างใต้ตัวเครื่องแข็งแรงเป็นพิเศษสำหรับงานในเหมืองหินหรือพื้นที่ที่มีสภาพดินแข็งมาก มาถึงจุดเด่นกันครับ หนึ่งเลยคือ การประหยัดเชื้อเพลิง รุ่นใหม่ของ แซด เอ็กซ์ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ได้ติดตั้งระบบไฮดรอลิกแบบ เอช ไอ โอ เอส ไอ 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 บี หรืออาจจะ เอช ไอ โอ เอส วี ตามแต่ภูมิภาคซึ่งช่วยลดการสูญเสียพลังงานในการเคลื่อนย้ายบูม ขาและแขนทำให้ประสิทธิภาพการทำงานดีขึ้นพร้อมกับชั่วโมงการใช้งานที่สามารถทำได้มากขึ้น โดยจากสเปคระบุว่าเมื่อเปรียบเทียบกับ แซด เอ็กซ์ สี่ร้อยห้าสิบ ถึง สาม แซด เอ็กซ์ สี่ร้อยห้าสิบ ถึง สาม เอฟ แล้วรุ่นใหม่ลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงได้ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ และหากเปิดโหมด Eco จะลดได้ถึงราว เก้าเปอร์เซ็นต์ โดยไม่เสียแรงขุดมากนัก สอง จุดเด่นถัดมาคือ ความแม่นยำในการควบคุม และความสะดวกสบายของผู้ขับ โดยรุ่นใหม่นี้มีห้องผู้ขับขี่ แคป ที่ออกแบบให้มีทัศนวิสัยดีมากรอบตัวการขึ้นลงสะดวกมีที่วางมือจอยสติ๊กและระบบควบคุมที่แรงน้อยลงช่วยให้ผู้ขับรู้สึกไม่เหนื่อยเมื่อทำงานนาน นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์อย่างปุ่ม Power Boost เพื่อเพิ่มแรงขุดและแรงยกชั่วคราวเมื่อต้องการ และโมดูล Eco สำหรับโหมดประหยัดซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้ แซด เอ็กซ์ สี่ร้อยเจ็ดสิบ กลายเป็นเครื่องจักรที่ทั้งทรงพลังและใช้งานได้อย่างมั่นใจ สาม จุดเด่นอีกประการคือ การดูแลรักษาง่ายและลดเวลาหยุดงาน รุ่นนี้ออกแบบให้จุดบริการ Service Point ถูกวางอย่างเป็นระบบเช่นช่องกรองน้ำมันไฮดรอลิกช่องตรวจสอบน้ำมันเครื่องช่องน้ำมันเครื่องยนต์ช่องทำความสะอาด cooler แบบ swing out ที่ถอดเศษออกง่ายรวมถึงระบบแจ้งเตือนการบำรุงรักษาผ่านหน้าจอภายในห้องผู้ขับ ซึ่งช่วยลดปัญหาจอดเครื่องนานหรือต้องซ่อมบ่อย ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่สำหรับงานที่ต้องรันต่อเนื่องหลายชั่วโมงหลายวันครับ ทีนี้เรามาดูสเปคหลักของ แซด เอ็กซ์ สี่ร้อยเจ็ดสิบ กันบ้างครับ ถึงแม้อาจจะยังไม่ใช่รุ่นเฉพาะปี สองพันยี่สิบหก เนื่องจาก Hitachi ยังอาจยังไม่มีข้อมูลละเอียดทั้งหมดสำหรับปีนั้นสาธารณะ แต่เราสามารถอ้างอิงจากกลุ่มย่อยก่อนหน้าที่ใกล้เคียงได้ ดังนี้ กำลังเครื่องยนต์ประมาณ สองร้อยสามสิบห้า กิโลวัตต์ สามร้อยสิบห้า เอช พี สำหรับรุ่น แซด เอ็กซ์ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ถึง ห้า จี ซึ่งเป็นฐานของตระกูลนี้ น้ำหนักปฏิบัติงานอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพันหกร้อย ถึง สี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อย กิโลกรัมสำหรับรุ่น แซด เอ็กซ์ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ถึง ห้า จี สำหรับรุ่น แซด เอ็กซ์ สี่ร้อยเจ็ดสิบ แอล ซี หก มีข้อมูลว่าน้ำหนักโครงการอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นสองร้อยหกสิบ กิโลกรัม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดร้อยสี่ ปอนด์ และใช้เครื่องยนต์ Isuzu หก ยู แซด หนึ่ง ขนาด เก้าจุดแปดสี่ ลิตร กำลังสุทธิ สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลวัตต์ สามร้อยหกสิบสอง เอช พี ความลึกในการขุดของรุ่น แซด เอ็กซ์ สี่ร้อยเจ็ดสิบ แอล ซี หก สูงสุด เจ็ดจุดสองแปด เมตรตามสเปค ความสามารถแรงขุด Bucket Digging Force อยู่ที่ประมาณ หกหมื่นสี่พันเจ็ดสิบเอ็ด ปอนด์ ประมาณ สองร้อยแปดสิบสี่ กิโลนิวตัน สำหรับรุ่นเดียวกัน ด้วยข้อมูลเหล่านี้ก็ให้คุณมีภาพรวมว่ารุ่น แซด เอ็กซ์ สี่ร้อยเจ็ดสิบ สามารถจัดงานหนักได้อย่างไร แม้ในปี สองพันยี่สิบหก ก็น่าจะมีการอัปเกรดด้านประสิทธิภาพเพิ่มเติม เช่นระบบไฮดรอลิกที่เร็วขึ้น การประหยัดเชื้อเพลิงที่ดีขึ้นมาตรฐานการปล่อยไอเสียที่ทันสมัยขึ้น และอาจเสริมฟีเจอร์ดิจิทัลเช่นการตรวจวิเคราะห์สถานะเครื่องจักรจากระยะไกล เทเลมาติก เพิ่มเติม ขั้นตอนการใช้งานในไซต์งานจริง เมื่อคุณเอา แซด เอ็กซ์ สี่ร้อยเจ็ดสิบ เข้าไซต์งานสิ่งที่ควรทำก่อนเริ่มงานคือตรวจสอบพื้นฐานดังนี้ ตรวจสอบสภาพราง track และรองราง Undercarriage ให้พร้อมเพราะเครื่องที่น้ำหนักมากย่อมมีแรงกดมาก การสึกหรอของรางจึงเป็นสิ่งที่ควรดูแลเป็นประจำ ตรวจเช็คน้ำมันเครื่องยนต์น้ำมันไฮดรอลิกน้ำหล่อเย็นและกรองต่างๆตามรอบที่ผู้ผลิตแนะนำ ตรวจดูระบบควบคุมภายในห้องผู้ขับ ว่าจอยสติ๊กและปุ่มต่างๆใช้งานได้ดีไม่มีการหน่วงหรือค้างรวมถึงการมองเห็นภายนอกเช่นกระจกมองหลังไฟและกล้อง ถ้ามี ตั้งโหมดการทำงานให้เหมาะสมกับงาน เช่นถ้าขุดทั่วไปอาจใช้โหมด Eco เพื่อประหยัดเชื้อเพลิง แต่ถ้าต้องการแรงขุดสูงอาจสลับไปโหมด พี ดับเบิลยู อาร์ หรือกด Power Boost เมื่อจำเป็น เมื่อเริ่มขุดให้ควบคุมบูมและแขนอย่างราบรื่น หลีกเลี่ยงการโยนบูมหรืออาร์มอย่างกระทันหันเพราะจะเพิ่มแรงเฉือนและสึกหรอของส่วนประกอบภายใน เมื่อมีการใช้งานต่อเนื่องให้พักให้ระบบไฮดรอลิกลดความร้อนลงก่อนหยุดเพื่อยืดอายุของปั๊มและวาล์ว ข้อดีที่ผู้ใช้งานหลายคนพูดถึงได้แก่ แรงขุดดีใช้งานได้หลากหลายทั้งขุดลึกขุดพื้นราบยกของใหญ่ได้และโครงสร้างแข็งแรงใช้งานในสภาพพื้นที่ที่โหดได้ดี อย่างงานเหมืองงานหินงานก่อสร้างใหญ่งานถมดินเป็นต้นแต่ก็มีข้อสังเกตบางประการที่ผู้ใช้งานควรรู้ เช่น ขนาดตัวเครื่องค่อนข้างใหญ่ทำให้พื้นที่จำกัดอาจใช้งานได้ไม่สะดวก เช่นงานในชุมชนเล็กๆหรือในพื้นที่ที่ทางเข้าแคบ ค่าการใช้จ่ายเชื้อเพลิงเมื่อใช้งานหนักอาจสูง ถึงแม้ว่ารุ่นใหม่จะได้ประหยัดขึ้น แต่เมื่อเทียบกับเครื่องขนาดเล็กยังคงสูงกว่าอย่างมีนัยสำคัญ การขนย้าย transport เข้าออกไซต์งานต้องมีการวางแผนดีเพราะน้ำหนักและขนาดใหญ่ทำให้มีข้อจำกัดเรื่องทางเข้าออก ทางลาดและบรรทุกขนส่ง การบำรุงรักษาเครื่องขนาดนี้หากไม่ทำอย่างสม่ำเสมอจะส่งผลต่อความพร้อมใช้งานอย่างที่เราไม่อยากให้เกิด สำหรับในประเทศไทยโดยเฉพาะในงานก่อสร้างใหญ่งานถนนงานเหมืองงานโครงสร้างพื้นฐานข้อแนะนำของทีมงาน Royal Machines มีอยู่ดังนี้ครับ ควรเลือกรุ่นที่มีออปชัน long boom หรือ long arm หากไซต์งานต้องการขุดลึกหรือยกของสูง เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่น ตรวจสอบเงื่อนไขการบริการหลังการขายว่ามีศูนย์บริการ Hitachi ในพื้นที่ใกล้เคียงหรือไม่ เพราะชิ้นส่วนและอะไหล่สำหรับเครื่องขนาดใหญ่เหล่านี้ มีราคาสูงการบริการช้าอาจทำให้เครื่องหยุดงานหลายวัน กำหนดตารางการบำรุงรักษาเป็นระบบ เช่นทุก ห้าร้อย ชั่วโมงตรวจรางตรวจสายไฮดรอลิกตรวจสูบและวาล์วเพราะการขัดข้องจากรางชุดล่างและระบบไฮดรอลิกมักเป็นสาเหตุใหญ่ขององค์การหยุดงาน ฝึกผู้ขับให้เข้าใจโหมดเครื่องจักร เช่นโหมด Eco พี ดับเบิลยู อาร์ เอช ที ถ้ามี และให้รู้จักควบคุม Power Boost อย่างชาญฉลาดเพราะการใช้ Power Boost บ่อยโดยไม่จำเป็นจะเพิ่มการสึกหรอและค่าซ่อมบำรุง จัดการวางแผนการใช้งานให้มีช่วงพักเครื่อง เนื่องจากเครื่องใหญ่ถ้าทำงานหนักต่อเนื่องนานๆระบบไฮดรอลิก ความร้อนสะสมจะสูงส่งผลต่ออายุของอุปกรณ์ ก่อนปิดท้ายผมอยากพูดถึงภาพรวมที่ช่อง Royal Machines อยากให้ทุกท่านมีมุมมองครับ เครื่องจักรอย่าง ZX สี่ร้อยเจ็ดสิบ ไม่ได้เป็นแค่ เครื่องใหญ่ เพียงอย่างเดียวแต่มันคือ เครื่องจักรที่ต้องทำงานหนักอย่างต่อเนื่อง ซึ่งหมายถึงว่าเราต้องดูแลมันเหมือนเครื่องมือสำคัญ ไม่ใช่แค่ใช้งานและปล่อยให้ผ่านไป การวางแผนการใช้งานการดูแลรักษาและการเลือกโหมดใช้งานที่เหมาะสม จะทำให้คุณได้ประโยชน์สูงสุดจากการลงทุน ทั้งในแง่ของงานที่ได้ทำและอายุการใช้งานของเครื่องจักร สรุปเลยครับหากคุณกำลังมองหาเครื่องขุดขนาดใหญ่ที่ทนทาน ใช้งานหนักได้และอยากได้ประสิทธิภาพพร้อมความประหยัดเชื้อเพลิง รุ่น ZX สี่ร้อยเจ็ดสิบ ของ Hitachi ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากในปี สองพันยี่สิบหก โดยเฉพาะเมื่อไซต์งานของคุณมีขนาดใหญ่ มีสภาพพื้นที่โหดและต้องการความมั่นใจในผลผลิตสำหรับงานในไทยเองทีมงาน Royal Machines แนะนำว่าไม่ควรละเลยเรื่องบริการหลังการขายและการบำรุงรักษาเป็นประจำ เพราะสิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้เครื่องจักรทำงานได้อย่างเต็มที่ โดยไม่เสียเวลาไม่เสียโอกาส ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมช่อง Royal Machines หากท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเปิดการแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปเครื่องจักรรุ่นต่างๆที่เราเตรียมมาให้โดยเฉพาะและหากมีรุ่นไหนหรือหัวข้อใดที่อยากให้เรานำเสนอเป็นพิเศษ แจ้งมาได้เลยในคอมเมนต์ด้านล่าง ทีมงานของเราพร้อมจะจัดให้ แล้วพบกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ